เครื่องชาร์จทอมสันก็จะมีทั้งหมด สอง สีนะครับ มีสีเหลืองดำนะครับ แล้วก็สีเทาดำเดี๋ยวจะมาแนะนำโหมดการใช้งานต่างๆนะครับผมอันดับแรกนะครับ เราเสียบปลั๊กนะฮะแต่ยังไม่ได้คีบที่แบตเตอรี่เสียบปลั๊กเฉยๆนะครับ พัดลมมันจะไม่ทำงานนะครับ ผมจะไม่หมุนนะครับ ต่อมาครับเราจะมาแนะนำปุ่มกดเลื่อนต่างๆนะครับ ผมกดทีนึงนะครับ ตัวนี้อันที่หนึ่งจะเป็นชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ครับ อันที่สองเนี่ยเป็นชาร์จแบตเตอรี่ เอ เอ็ม จี นะครับ เราจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะฮะเป็นพวกรถยุโรปที่เขียนว่าแบตเตอรี่ เอ เอ็ม จี นะครับ ส่วนกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเลื่อนมาที่แบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วกดอีกทีครับมันจะเลื่อนมาอันที่หนึ่งนะครับผม เพราะว่าอันที่สี่มันจะไม่ขึ้นนะฮะ เรายังไม่ได้คีบที่แบตเตอรี่ มันจะกดได้แค่ สาม อันครับผม ถ้าเราคีบแบตเตอรี่อันที่สี่มันถึงจะขึ้น เดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ก็จะมี สอง แบบนะครับผม แบบที่ หนึ่ง คือแบตเตอรี่ที่ไฟหมดเฉยๆครับที่ไม่เสียนะครับผม หรือว่าเซลล์แบตเตอรี่ก็เสียหายเป็นบางส่วน แต่ว่ายังใช้งานได้ยังฟื้นฟูได้นะครับ ต่อมาครับเป็นแบบที่ สอง ก็คือแบตเตอรี่ที่เสียครับจอดรถหลายเดือน หมายถึงว่าเซลล์แบตเตอรี่ตายสนิทนะฮะ เอาไปชาร์จกับเครื่องใหญ่นะครับ เครื่องเล็ก หรือว่าเอาทอมสันไปชาร์จก็ไม่ได้ครับผม ตัวนี้นะครับผมจะมาลองชาร์จให้ดูทั้งแบตดีและแบตที่เสียนะครับ ว่าอาการมันแตกต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวผมจะมาลองแบตที่เสียก่อนนะครับ อาการของแบตเตอรี่ที่เสียนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอหลายแบบแล้วแต่ยี่ห้อของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวจะมีช่วงท้ายให้ดูด้วยนะฮะ ในบางรุ่นนะครับ กดเลื่อนทั้ง สี่ ปุ่ม มันก็ขึ้นแบบนี้ครับผม ทั้ง สี่ ปุ่มเลยนะครับ กดเลื่อนก็ขึ้น fault แล้วก็ ตัวเลขสลับกันครับผม แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับ สามารถกด ฟูฟื้นฟูได้เลยครับผม นี่นะครับฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้นะฮะ แต่ว่าเป็นแบตเสียครับ สังเกตว่าพัดลมนี่จะดังเบามากเลยฮะ แทบจะไม่ได้ยินครับผม ในโหมดฟื้นฟูมันก็จะดังเบาลักษณะนี้เอง เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้สัก สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาทำการชาร์จในแบตที่เราบอกว่าเสียนะครับผมควรทิ้งอย่างเดียวเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ ผ่านไปประมาณ สอง ชั่วโมงกว่านะครับเดี๋ยวเรามากดโหมดชาร์จมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ก็คือ โหมดที่ สาม นะครับ นี่ครับผมเหมือนเดิมนะครับก็คือมันไม่ชาร์จครับ เพราะว่าเซลล์แบตมันตายสนิทครับผม ก็คือเราจะใช้เครื่องชาร์จใหญ่ เครื่องชาร์จเล็ก หรือว่าทอมสันก็ชาร์จไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเซลล์แบตมันเสียครับผมคือตายสนิทเลยนะฮะหรือว่าถ้ามันชาร์จนะครับก็จะชาร์จไม่กี่วินาทีก็จะกลับมาเป็นหน้าจอแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแบตมันเสียนะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่อันนี้นะครับ คือเซลล์แบตมันยังไม่เสียหายเยอะเราสามารถกดชาร์จได้เลยนะครับผม แต่ว่าบางตัวเสียหายเยอะครับ เรากดชาร์จไม่ได้นะครับ มันไม่ชาร์จก็กดมาโหมดฟื้นฟู ให้มันฟื้นฟูเซลล์แบตเตอรี่ให้ดีขึ้นแล้ว แล้วก็กดปุ่มชาร์จ ส่วนแบตลูกนี้นะครับผมกดโหมดฟื้นฟูเซลล์แบตเตอรี่ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามากดเลื่อนนะครับโหมดชาร์จในมอเตอร์ไซค์ดูว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับ สังเกตนะครับผมก็จะขึ้นชาร์จแบบนี้เลยนะครับนี่ครับขึ้นโหมดชาร์จนะครับ ตัวเลขชาร์จสลับกับแรงดันนะฮะมีตัวหนังสือสีแดงขึ้นชาร์จแบบนี้นะครับนี่ครับคือชาร์จปกตินะฮะส่วนพัดลมนะครับก็จะดังแรงนะครับผมเพราะว่าเข้าโหมดการชาร์จนะครับ นี่คือแบตที่ยังฟื้นฟูและชาร์จได้แล้วกลับมาใช้งานได้นะครับที่แบตไม่เสียนั่นเองต่อมาครับอาการที่ลูกค้าชาร์จกับแบตดีๆไม่เข้าอาการนี้ครับลูกค้ามักจะเข้าใจผิดบ่อยๆนะครับผมพอได้เครื่องมาปุ๊บนะครับซื้อมาแล้วนะฮะอยากจะชาร์จมอเตอร์ไซค์ตัวเองใช้อยู่ทุกวันคืออยากจะให้แบตเตอรี่มันเต็มไว้หรือว่ารถยนต์อย่างเงี้ยใช้อยู่ทุกวันครับผมเอ๊ะชาร์จไว้ให้มันเต็มนะฮะปรากฏว่ามันขึ้นแบบนี้ครับเดี๋ยวลองดูนะครับคือมันขึ้นชาร์จครับผมเนี่ยครับขึ้นชาร์จปกติแต่ว่าชาร์จแป๊บเดียวครับผมนี่นะครับครับมันก็ขึ้น full อย่างนี้ครับขึ้นเต็มนะฮะเอ๊ะทำไมเต็มเร็วจังนะครับคือสาเหตุแบตเตอรี่มันมีไฟเยอะอยู่ครับผมก็คือว่าเครื่องมาตรวจจับว่าแบตเตอรี่ยังมีไฟเยอะมันยังไม่ถึงเซ็นเซอร์ของเครื่องชาร์จนะครับเมื่อใดครับที่แบตเตอรี่มันต่ำหรือมันน้อยถึงเซ็นเซอร์มันจับได้อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นโหมดชาร์จให้ปกติหรือรถบางคันนะครับเราต้องการเอาไปชาร์จรถใช้อยู่ทุกวันพอคีบปุ๊บมันอาจจะขึ้นแบบ เต็ม full อย่างนี้เลยก็ได้นะครับผมนั่นก็แสดงว่าไฟเยอะอยู่นะครับส่วนมากนะครับซื้อเครื่องชาร์จไปนี่ก็จะไปชาร์จกับแบตเก่านั่นเองนะครับผมแบตบางลูกก็ เสียนะครับชาร์จไม่ได้ชาร์จไม่เข้าต้องทิ้งแบตบางลูกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังเอาไปเครื่องเอาเครื่องไปชาร์จก็ยังกลับขึ้นมาใช้ได้ส่วนเราใช้เครื่องชาร์จชาร์จไปแล้วแบตจะใช้ได้นานหรือว่าไม่นานก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์เซลล์แบตที่ยังเหลืออยู่นะครับเมื่อเราเอาเครื่องชาร์จไปชาร์จกับแบตเตอรี่ที่เสียนะครับหน้าจอขึ้นเครื่องชาร์จไม่เหมือนกันแล้วแต่ยี่ห้อของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่บางรุ่นหน้าจอขึ้นค้างนะครับกด อันไหนก็ไม่เลื่อนนะครับ บางรุ่นก็หน้าจอดำเลยครับผมก็คือไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับวิธีเช็คว่าเครื่องชาร์จเรายังใช้งานปกติหรือเปล่านะครับเราไม่อถอดเครื่องชาร์จออกนะครับเสียบแต่ปลั๊กไว้แล้วลองกดดูโหมดนะครับถ้าโหมดเลื่อนได้สามโหมดแบบนี้ครับ ถือว่าเครื่องชาร์จปกตินะครับผมแบตเตอรี่เราเสียนั่นเองนะครับผมมีติดบ้านไว้ดีมากๆครับแบตเตอรี่รถยนต์เราอ่อนเราก็ชาร์จได้เลยไม่ต้องถอดแบตไปชาร์จที่ร้านนะครับหรือว่าแบตเตอรี่เรายังใช้ได้อยู่อย่างเงี้ยครับเราถอดออกเปลี่ยนแบตใหม่แล้วก็ชาร์จไว้เป็นแบตสำรองนะครับ